มาละเวยมาละวา มาละเวยมาละวา Pameaw มากับลุงมีเอาสิ่งดีๆมาให้ดู อยู่ยังไทยอยู่ยังไทยในสวีเดน อยากรู้ว่าเราเป็นอยู่อย่างไร เชิญเข้ามาชมไลฟ์สไตล์แบบไทยๆ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ
เมื่อพูดถึงแกงเขียวหวานทุกคนนึกถึงอะไรคะ Pameaw นึกถึงแกงเขียวหวานไก่ขนมจีนค่ะ สวัสดีค่ะ Pameaw ลุงมีสวีเดนค่ะ วันนี้ Pameaw มาแจกสูตรเครื่องแกงเขียวหวานหรือพริกแกงเขียวหวานนะคะ ไปแลกกันเลยค่ะ เรานำเม็ดยี่หร่ามาคั่วให้เหลืองหอมเลยค่ะ จากนั้นก็พักไว้นะคะ ตามต่อด้วยเม็ดลูกผักชีนะคะคั่วให้เหลืองหอมเช่นกันค่ะสองสิ่งนี้จะให้กลิ่นหอมมากนะคะ ตามต่อด้วยเม็ดพริกไทยดำเลยนะคะคั่วให้หอมเช่นกันค่ะ เราไปต่อด้วยข่าที่หั่นฝอยนะคะ เอามาคั่วให้เหลืองค่อนข้างไปสีน้ำตาลค่ะ พักไว้ค่ะ เรามาตำกันเลยนะคะ เคล็ดลับเราต้องใส่เกลือลงไปก่อนค่ะ เพื่อจะให้ตำง่ายนะคะ ตามด้วยเม็ดยี่หร่าค่ะ ตำเม็ดยี่หร่าให้เข้ากับเกลือก่อนนะคะ ตำจนละเอียดค่ะ จากนั้นใส่ลูกผักชีคั่วนะคะ ตำให้ละเอียดเช่นกันค่ะ จากนั้นตามด้วยพริกไทยดำค่ะ ตามต่อด้วยข่าเลยค่ะ ตำจนละเอียดนะคะ เมื่อเราตำของแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราตามด้วยของสดค่ะ ตามด้วยรากผักชีค่ะ กระเทียม ผิวมะกรูดนะคะ หอมแดงค่ะ พริกขี้หนูสวนค่ะ ตะไคร้ขมิ้นนะคะ จากนั้นเราก็ตำให้ละเอียดเลยนะคะ หรือใครจะใช้เครื่องปั้นก็ได้ค่ะ ขั้นตอนนี้แต่ว่ากลิ่นในรสชาติจะได้ไม่เหมือนกับเราตำนะคะ เพราะกลิ่นมันจะไม่หอมค่ะ ถ้าเราใช้เครื่องปั้นค่ะ หลังจาก Pameaw ตำไปสักพักหนึ่งก็จะได้พริกแกงเขียวหวานที่เสร็จพร้อมจะแกงแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเหลืองๆเขียวๆแบบนี้นะคะอ๋อก่อนแกงอย่าลืมใส่เคยหรือกะปิด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เข้มข้นค่ะ ถ้าลืมใส่เคยนะคะ